สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผมวันนี้ มาหาทีมงานครับมาดูอาการ หลังจากที่ทราบว่ามีนกตัวหนึ่งครับ เป็นสิวนะครับก็ต้อง ดูแลรักษานะครับเพราะว่าเรามี ตัวยาอยู่แล้วซึ่งเรา วิเคราะห์นะครับ มา หลายรอบแล้วก็ หายดีนะครับถ้ารักษาทันนะครับเรามีตัวยาอยู่แล้วนะครับผมก็มาที่บ้านอาจารย์แหลมผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผมครับ
โอ้โหหล่อนะช่วงนี้นะแต่งตัวนี่
จะ รอแน่อยู่น่ะ หามี
<laughs> มีกิ๊กบ่นี่
พามีกิ๊กมีเกิ๊กไปทำไม
<laughs> เฮ้ย เป็นไงตัวนี้เจ้า
เจ้าอ่าง
ระยอง
ระยองครับ
อ่างระยอง
แม่นครับ
เป็นยังไงบ้างอาการ
ก็ดีขึ้นแน่แล้วครับดีขึ้นแล้ว
ไม่ตอนแรก
เป็นตาเป็นเมียกครับนั่นเด้ไร
ตาเปียก
ครับตาเปียกตาเมียก
ไหลเปียก
แม่นครับนั่น มันยังมีขาบอยู่
และได้ยินเขาว่าได้จับด้วย
แม่นครับผมจับ
จับมาอะไรจะแหลม
เอามากอกยาครับ
แล้วก็อะไรอีกบีบใช่ไหม
บีบออกเลยครับ
บีบสิว
แม่นครับ
สิวอยู่ตรงบริเวณไหนถ้าเทียบกับคนอาจารย์
อยู่เหนือคิ้วขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ
มันออกเหนือคิ้วของนก
แม่นครับ แม่นครับ
เป็นหัวเลยใช่ไหม
เป็นหัวแล้วผมบีบออกไล่ออกปุ๊ดออกเป็นหัว
เหมือนเม็ดข้าวสารใช่ไหมอาจารย์
ครับครับแม่นครับ
มันออกเป็นขาวเริ่มออกเป็นเหลืองๆแล้ว
เลี้ยงครับเลี้ยง
เริ่มเหลืองแล้วใช่ไหมแสดงว่าเป็นมานานแล้วนิดนึงนะครับเนี่ยถือว่า
แม่ ครับครับ แม่น
รักษาถ้าเทียบอาการก็ ถ้า1 ถึง 5นี่ก็จะไปขั้นที่ประมาณถ้าออกเหลืองนี่ไปประมาณ ขั้นที่3แล้วครับขั้นที่3ถ้าเป็น
ครับครับ
ขั้น1นี่จะเปียกขั้น 2จะเป็นสีขาว
แม่น แม่นครับ
สามารถบีบได้นะครับบีบได้
ครับ
อย่างเช่นนกตัวนี้นะครับเจ้าอ่างระยองนะครับตัวนี้คือมาจาก
แม่นครับ ระยองครับครับ
ระยอง นะครับตาขวาปิดเลยครับพี่น้องครับดูนะครับตาขวา
ครับ
เพราะว่าสิวออกตรงนี้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ทีมคันคือนกตอนนี้ ดิ้
ดิ้นครับดิ้น
นกว่าเดิมครับนี่แหละครับเวลาผมส่งนกหรือว่าทีมงานส่งนกเนี่ยถ้าเป็นนกป่าร้อยเนี่ย
ครับ
ถึงไม่อยากจับครับพี่น้องครับเพราะว่าจับแล้วมันจะเกิดอาการอย่างนี้แหละครับบางตัวก็แบบดิ้นตกใจครับเพราะว่า
ครับ แม่นครับแม่น
ตอนแรกมันอยู่แล้วนะครับเราเลี้ยงจนอยู่แล้วนะอาจารย์แหลมเนาะนี่เห็นไหมครับ
อยู่ ครับ นก3 ปีด้วยครับนี่3 ปี 4 ปีนะผมนี่
ก่อนหน้านี้เป็นอย่างนี้ไหมอาจารย์
บอครับ
ปกติ
ครับ
ออกตอกอะไรก็ไม่ดิ้นไม่อะไรเลย
บอครับบอครับ
เนี่ยเห็นไหมครับนกเพราะว่า แต่เราไม่จับก็ไม่ได้ทีนี้
บอได้เพราะเขา
อัดยานะครับเราต้องจับแต่ว่าถ้าเป็นนกปกตินี่ถ้าเกิดเราจะ คือผมห่วงคือเวลาแบ่งนกอาจารย์
แม่นครับ
แบ่งนกให้กันเนี่ยถ้านกป่าร้อยอย่างเงี้ยนะครับผมไม่อยากให้จับครับ
แม่นครับ
นะแล้วก็เวลาผมส่งนกผมจะไม่มีจับนะครับนกไม่ว่าจะเป็นนกฝึกหรือนกต่อนะครับจะจับเฉพาะนกใหม่จะแหลมที่ได้เฉลยมาสักประมาณสักเดือน2
ไม่แม่นแม่น
เดือนอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะเอาใส่กล่องใส่อะไรให้
แม่นครับแม่น แม่นครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังครับเนี่ยถ้าจับแล้วใช่ไหมครับดิ้นเลยครับนก
ดิ้นครับดิ้น
โอ้โหดูตาขวานะครับปิดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับปิดเลยครับ
ครับนี่ ผมก็เลยตามมาดูครับว่ามันดีขึ้นไหมนะครับถือว่ามาอัปเดตเรื่องนกเป็นสิวด้วย นะครับตรงนี้ ไหลก็ยังมีคราบอยู่นะครับผมไหลยังมีคราบอยู่แต่ว่ามันจะไม่เปียกแฉะนะครับมันจะเป็นคราบคือคราบของน้ำตานี่บอกเลยว่ากว่าจะออกครับพี่น้องครับ
ครับครับ แม่นครับ ครับ
ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าละคนเนี้ยนะครับ
ครับ ผมยันผลคน
ครับมีวิธีหนึ่งก็คือพรมน้ำครับพี่น้องครับฉีดน้ำครับพ่นน้ำนะครับพ่นน้ำอยู่เรื่อยๆ
ครับ ครับ
ให้นกมันไซขนนะครับไซขนเอาน้ำตามันออกน้ำตามันเหนียวนะครับน้ำตานก
ครับ แม่นครับ
นะครับทำให้ ตรงสนับปีกตรงไหล่อ่ะ จะเป็นคราบอยู่เรื่อยนะครับถ้าโดนน้ำโดนอะไรเหมือนเป็นสิวกลับคืนมาเลยอาจารย์
ครับครับ
นะครับเนี่ยโอ้โหตาปิดเลยครับพี่น้องครับ จะสังเกตได้ว่านะครับทีนี้บางคนบอกว่าทำไมมันไม่หายมันเป็นคราบต้องดูดีๆครับว่าเป็นคราบเก่าหรือว่าเป็นคราบที่มันเปียกอยู่
ครับ
นะครับโดยที่ไปสังเกตที่ขอบตาครับขอบตานกเนี่ยถ้าเกิดมันดำ
ครับ
เป็นน้ำดำๆอยู่แสดงว่ายังไม่หายครับแต่อันนี้ดูครับดวงตาครับแห้งนะอาจารย์
ครับ ครับครับ
แต่ปีกไม่ต้องไปสนใจแล้วครับตรงนั้นนะเพราะว่ามันเป็นคราบเดิมของมัน
ครับ
นะครับถือว่าหายแล้วตอนนี้
ครับ
นะครับรอให้ ตาเปิดปกติก่อนนะครับตอนนี้
ครับ อ๋อ
ตาปิด
มันอะไรเนี่ยอาจารย์
ฮะ
มันนั่นถือพเนียดดิ
อ๋อมันมีแผลเก่าอยู่ด้วยใช่ไหมอาจารย์
แม่นครับแม่นที่เฮาไปใส่อันนั้นมันตื่นเฮาอัน ตามันเลยเจ็บข้างขวานั่น
อ๋อ
ครับ มันเลยขึ้นในซ้ำนี่
เจ็บไม่พอยังมาเป็นสิวซ้ำอีกครับผมอ๋อที่ตามันตกเนี่ยเนาะ
แม่นครับ ครับครับ
ครับเนี่ยหายแล้วครับ
หาย
สังเกตว่าปีกฝั่งทางขวาเนี่ยจะเยอะกว่านะครับเนาะอาจารย์แหลมเนาะจริงๆเป็นสิวมันก็เป็นทั้งสองฝั่งนะพี่น้องครับ
แม่นครับแม่นครับ ครับครับ
แต่ว่าเม็ดสิวนั้นมันจะอยู่ฝั่งไหนนะครับ
ครับแม่น
ถ้าออกมาเป็นสิวนอกแบบนี้โอเคครับแต่ถ้าเป็นสิวอยู่ในลำคอเนี่ย
ครับ หาเสีย
โอ้โหหาไม่เจอครับพี่น้องครับ
ครับ
หาไม่เจอ
ซ่อมมือด้วยอาการอย่างเดียว
ครับแต่ถ้าเรารักษาทันก็คือจบครับนก
ครับ แม่น อันนี้อัดลงไปสองหมดแล้ว
เนี่ย ครับลืมบอกยานะครับยาก็คือน้ำมันตับปลา
ครับ แม่นครับผม
นะครับน้ำมันตับปลา2 เม็ดนะครับให้กับ
ครับ
นกนะครับอาจารย์แหลมโทรหาผม
แม่นครับ
ว่า
ว่าตานกก็ไหลน้ำตานกมันไหลอาจารย์มีตัวหามัน
ผมก็เลยบอกว่าให้ไปซื้อ
น้ำมันตาป่า
น้ำมันตับปลาให้กิน2 เม็ดจุ่มน้ำแล้วก็เอาให้นกกินอาจารย์แหลมก็ทำวันนั้นเลย
แม่น แม่นครับผมกลับมายังไม่แรงซ้ำนี่แหละผม
ครับ
กลับมาเพราะถ้าแฟนไปซื้ออยู่
ครับ
แฟนไปซื้อกลับมาผมเลยขาบมาเลยผมเลยมาจับกอกแล้วก็ขาบเมียบ้าน
ครับ เนี่ยก็
นี่ผมก็ขอเจ้าเบื่ออากาศมันมื้อนี้แหละ
ครับกี่วันผ่านมาอาจารย์นี่
ไหวสิบ่ ไหว2 อาทิตย์แล้วสิอาจารย์ประมาณ2 อาทิตย์แล้วมั้ง
2 อาทิตย์แล้วเนาะครับผมก็เพราะว่าเราก็ไปต่อนกไปอะไรกัน
ครับประมาณ2 อาทิตย์แล้ว แม่นแม่นแม่นครับประมาณ2
นะครับก็ไม่มีปัญหาครับเนี่ยนกนะปกติแล้วครับถ้า
อาทิตย์
มันเปียกจริงมัน จะซึมครับนกนะครับมันจะซึมแล้วมันก็จะเอา
ครับครับแม่น
ดวงตามันจะมาเช็ดตรงไหล่นะครับเช็ดป๊อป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 อยู่อย่างนั้นนะครับผม
แม่นครับ กับผม บ่ค่อยได้ดูแลมันผมว่าจะเอาเมียนำมื้อนี้
เอาจะเอากลับด้วย
ครับผมสิพอมันอยู่พุ่นนำผมมันสิได้ดูแลครับ
ครับ หายแล้วครับพี่น้องครับไม่มีปัญหาแล้วครับถ้าดูอาการแบบนี้นะครับแต่ว่าไหล่ก็ยังมีรอยคราบเปียกอยู่ไม่เป็นปัญหาครับอันนั้นอยู่ดูที่ขอบดวงตาครับ
ครับ ครับ ครับ
ขอบดวงตาตอนนี้หายแล้ว
ที่มันผมคิดว่ามันขับเขาวันอาจารย์เพราะมันส่วนน้ำกันเลยเป็นสิแหละ
ใช่ครับคราบเดิมมัน ครับคราบเดิมมันเนี่ย
ครับ พูดแล้วมัน
ถือว่าได้จับเลยครับพี่น้องครับน้อยมากนะครับที่จะจับนกนะเพราะว่าผมเน้นเลยว่านกป่าร้อยไม่ควรจะจับ
แค่ครับแค่ นี่ผมขนาดผม จับมันไปแค่ผมมาจับอีกบางโมเมนต์ผมมาเบิ่งที่แรกผมคิดว่ามันเป็นอีก ผมเลยมาเบิ่งผมมาพีเบิ่งตาเบิ่งหยังก็ปกติแล้วครับ
ครับ
แสดงว่ามันครับเขา
หายครับอย่างนี้ไม่ต้องจับเลยรู้เลยว่ามันหายแล้วเพราะว่าขอบดวงตามันไม่ช้ำ
ครับ
นะครับมันจะเป็นออกเทาๆดำๆเลยนะอาจารย์ขอบดวงตามันนะ
แม่นครับ ตอนที่มันขอบตามันดำตัว
ใช่ครับขอบตาดำใช่ไหมอาจารย์
แล้ว บัดนี้ทั้งไตมันสีน้ำตามันจะเป็นไหลออกครับแม่น
ใช่ครับมันจะขอบตาดำครับนกก็คือหนังตามันนะครับมันจะดำเลย
แม่นแม่นครับแม่นแม่นแม่น
นะครับแต่อันนี้ก็คือจบแล้วครับมันออกเป็นสีเทาปกติแล้ว เข้าสู่หมวด ปกตินะครับ
รอแต่มันเห่า
รอแต่คึก
ครับ
แล้วก็ไปไล่ใหม่แล้วครับทีนี้
ครับไหลไหม
เนี่ยถ้าฉีดน้ำนี่คือเปียกดำเลยนะครับตรงนี้นะถ้าเราพ่นน้ำเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องพ่นน้ำแล้วก็
ครับครับครับ
เอาออกแดดอาจารย์เพื่อที่จะให้มันไซขนให้มันรีดเอาน้ำตามันออกครับ
ครับ ครับ
นะก็มาอัปเดตนะครับอาการเอาจะแล้วมาปิดหน่อยปิดยาก
ครับ
นะครับก็ถือว่า มา ดูนะครับถือว่าผ่านนะครับผมไม่มีปัญหาครับแต่
ครับ
สิ่งที่ได้เพิ่มก็คือนกดิ้นทีนี้
แม่นครับดิ้น
ไปไล่ใหม่นะอาจารย์ลองไล่ใหม่นะครับนี่คือผลพวงที่เราจับนกนะครับมีบางคนบอกว่า
ครับ
ไม่ต้องไล่ใส่กรงเวลาส่งให้จับโอ้โหไม่ได้ครับอย่างนั้นไม่ได้เลยนะครับ
มันเสียนกครับเสียนก
ห้ามจับนะครับห้ามจับนะครับนกนี่ถ้าดีไม่ดีถ่ายขนนะจะแหลมถ่ายขน
ครับ
หรือดิ้นไปเลยครับเป็นนกเปรียวเป็นนกดิ้นไปเลยเพราะว่ากว่าเราจะให้มันอยู่นิ่งเนี่ย
แม่นแม่น
แบบไม่ธรรมดาคือเราไม่ได้แตะต้องนกตัวนั้นเลย
แม่นครับ
เราเลี้ยงให้มันถ่ายขนถ่ายอะไรนะครับหรือคือเราแบบว่าพยายามไม่ไปจับเขาไม่ไปว่าไปตะคุบเขาให้เขาตกใจ
แต่บัก แม่นครับอันนี้ตัวห้วยตัวคุบแล้วใส่ผ้าตัวคุบแล้ว
แต่ว่าอันนี้ป่วยก็ต้องดูแลกันนะถ้าไม่จับก็คือเรียบร้อย
ครับแม่นครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าแบบนกปกติ
โอ้
หรือแบ่งให้กันอย่าไปจับเด็ดขาดนะครับนกป่าร้อยนะ
บ่จับบ่จับบ่ได้มาอยู่นำผมนี่ พลาดสองเทีย
ครับ
บางอันระยองนอกนั้นจับที่เลยผมอยู่บ่เศร้า
เจ้าสองผมนี่อยู่กับผม7 ปีนี่ยังจับไม่เกินประมาณ5 ครั้งครับพี่น้องครับประมาณนี้เลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดแบบโดนเดี่ยวโดนอะไรที่แบบว่าหงายท้องอันนั้นได้จับอยู่ครับผมนะผมอะไร แต่ถ้าจะไปให้จับแบบอย่างเงี้ยโอ้ไม่มีทางที่จะจับครับ
ซึ่งเงิน
ถ้าจะแบ่งก็คือเอาไปทั้งกรงเลยนะครับโอ้ดูครับดูครับ
เอาครับแม่นแม่ครับ มันเปรียว
นี่คือความเปรียว นะครับเอาล่ะพี่น้องครับก็ถือว่า มีเรื่องอะไรบางคนเซียนใหม่เข้ามานะครับก็ยังไม่เคยดูคลิปเก่าก็ต้องขออภัยสำหรับคนที่ดูแล้วนะครับคนที่เข้าใจแล้วก็ถือว่า มาเช็คเรตติ้งว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็แน่นอนนะครับสำหรับ
ได้ไว้2 ตัวแล้ว
ครับ
ที่หาย
สำหรับ น้ำมันตับปลา
ครับ
นะครับถ้าเป็นโบราณก็โอ้โหมันปูนาไม่ต้องไปหาหรอกครับ
โอ้ยมันปูหน้าสมตับไก่จะไปหาเสร็จแล้วพอ
ครับไม่ต้องไปส้มอะไรนะส้มตับไก่ก็ต้องใช้เวลาทำส้มทำอะไรอีกเสียเวลาครับ
อีก แมน ครับตักพริกใส่ปลาโอ้เหม็นปลาแดกอีก
<laughs> เรียบร้อยเลยครับแก้ไปที่ร้านขายยา
แมน ครับ
คนนี่แหละครับบอกว่าน้ำมันตับปลาบริสุทธิ์ 100% จบเลยเนี่ย 2 เม็ด
ครับ ครับ แต่คนกินเนี่ยยังว่าตาเห็นหูไง
<laughs> ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายครับผม
แม่นะครับ
สบายมีทุกยามนะมีทุกยามนะถ้าเกิดส้มตับไก่ไปหาตลาดไม่มีก็ทำไงทีนี้
ครับ ครับ แล้วทีนี้ผมจะไป เลี้ยจากให้ซุมนั้นกินผมจะไปประมาณ4-5ในเก็บนั่นแหละ
ครับ ยาที่ห้ามขาดเลยก็คือ1น้ำมันตับปลานะครับ2ไบโอ B12 ครับห้ามขาดเลยครับจะต้องติดไว้ที่บ้าน2อย่างนี้นะครับน้ำมันตับปลากับไบโอ
เดี๋ยว ผมจะไปซื้ออยู่
นะครับไบโอ B12 นะครับซองสีเขียวเนาะลองไปค้นดูเอาละครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับสาระดีมีสาระ
น้ำมันเบล ครับ ครับ
นะครับนี่คือเหตุการณ์จริงครับไม่ได้ ทำขึ้นมาเองมันเป็นของมันเองเราก็รักษาดูที่อาการที่มันหายแล้วกันนะครับก็ยัง
แม่นี่เลยครับเป็นนี่ดีครับ ถามจริงถ้ามันมาเป็นสิวเนี่ยผมบอกอะไรแล้วนี่เพราะว่ามันไทยคนที่ก่อนเขาคนเดียวกันอ้างระยอนครับ
ครับ ครับ โอเคครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นใจผู้ ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับเอ้าอันนี้อะไรนี่จะแหลมยาคนแล้วนี่
นะครับ
นี่
ไหนครับอย่าคนตัว
ยาคนเหรอ โอ้ยยาคนก็เป็นสิวเหรอ
ครับเป็นสิวตัวช่วงนี้
ต้องกิน นกกิน2 เม็ด
ครับ
คนกิน2 ขวด
แมน
โอ้เอาไปก่อนครับผมจะแล้วดีครับดีครับ
ครับครับครับ